จะไปไหนจะไปไหน
ก็เห็นท้องฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกก็เลยจะไปมัดข้าว
ครับ
นี่นะคะตอกเราก็จะไปมัดข้าวกัน
เห็นเห็นเดินเข้าห้องน้ำไปทำอะไรมาครับ
ก็ไปอันนี้แหละเอาตอกไป ใส่น้ำ
ไปจุ่มน้ำ
อืมเพราะว่าลงไปทางนี้กลัวมันจะหล่นลงในสระ
อืม
ก็เลยไปทางนี้กัน
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มืดตึ๊บมาเลยทุกคนดู
ไหนข้าว
นะครับคาดว่าจะตกแน่นอน
ตกแน่นอนเลยแล้ว
อืมถ้ามืดอย่างนี้นะตกแน่นอนเนาะนะครับ
มามาแม่ดามาช่วยกันมัด
นะ เอฟ ซี ก็ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่นาด้วยนะครับ นะอย่างน้อยก็ดูสักสามนาทีก็ยังดีเนาะนะฮะจะได้มีรายได้นะครับผม รวมถึงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะที่พีสกินที่พีคอฟฟี่ซีบัคทอนพลัสเบต้าโกแคนนะครับหมายล่าสุดที่พีโกโก้ด้วยนะฮะ ไหนโชว์ด้วยมัดเสร็จเป็นยังไงครับยกยกดูหน่อยครับ อ่าทางนั้นเอาขึ้นรถเบอร์เลยไหม
เอาขึ้นรถไปเลย มันมีแค่นี้เองอ่ะ
เอาขึ้นรถเลย อาพี่เฟื่องรับ
ข้าวมันปัดไปปัดมาแล้ว
ไหนไม่ได้เป็นยังไง ร่วมแรงร่วมใจ
ดินไม่เข้ายามนี้เนาะ
โอ้ยดินน่าขุดปูจังเลยเนี่ย
ใช่
ดูดิรูปูนะเนี่ย
ข้าวถ้ามันอยู่กับต้นอ่ะมันไม่เสียหรอกแต่มันอยู่ข้างล่างนี่แหละมันจะเสีย
เออถ้าเราเกี่ยวแล้วนะ
ใช่
ระวางไม่แน่นวางไม่สนิทกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ร่วงอันนี้ร่วง นี่ นี่สองสองอันเนี่ย
ใช่ว่าไอ้
เอออาจจะเป็นได้
ถ้ามีรถเข็นอีกอันหนึ่งนะเอามามันมีรถเข็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่หรอ
บอก
ใช่ มาไม่ได้เร็วๆฝนมาแล้วนั่นขาวโพลนแล้ว ใช่
เร่งมือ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 
เร่งมือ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  ไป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 เร็ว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 ไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนทั้งนั้น
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเสือจะเข็นไปเก็บก่อนแล้วก็ต้องรีบมาเอาล็อตต่อไปต่อเนาะ
มาเดี๋ยวเอาของมา
ครับผมนะโอเคครับนะสำหรับคลิปนี้ก็พี่เสือขอจบคลิปก่อนนะครับ
มา
ก็เป็นข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ ตอนนี้คือต้องรีบเก็บเข้าร่มนะคะ ก่อนที่จะเก็บนี่คือ ป้าดานะคะกับแม่บุญถินนะคะ ช่วยกันนะคะ
เพราะว่าแม่บุญถินกับแม่ดาจะเป็นคนมัดเป็นเรามัดไม่เป็น
นะต้องเร่งมือเลยนะครับเพราะว่ามืดตึ๊บมาแล้วนะฮะ โอ้โหท้องฟ้านะฮะปั่นป่วน เหมือนพิโรธอะไรสักอย่างนะฮะมืดตึ๊บมาแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห เอานะครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของแม่ถิ่นกับแม่ดานะฮะที่จะมัดนะฮะเรามัดไม่เป็นเนาะนะครับ ต้องใช้ศิลปะในการมัดนะฮะไม่ใช่จะมัดยังไงก็ได้เนาะนะฮะ
ป้าดาสู้
อ่าเดี๋ยวพี่เสือก็จะทำหน้าที่เข็นนะครับ
เหลือแล้วไปแล้ว
สู้สู้มันทำไมมัดไม่แน่นเนาะมันไม่เข้าเนาะ
หันมาทางนี้ ทำไมจะรอด
มาครับป้าดา
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจะพอดี
อีกอันนึง
โอเค
ได้เปล่า
ไป
ว่าแล้วก็ไป
ขนไปเก็บก่อนนะฮะ
นี่นะคะแอดเสือก็ขนไปเก็บนะคะ ขนไปเก็บที่กระท่อมแหละเสือ
โอ้ได้น้ำหนักมากเลย
นี่นะคะแม่ถินกับแม่ดาก็เป็นผู้มัดนะคะเพราะว่าพวกเรามัดไม่เป็นต้องให้ผู้ชำนาญการมัด
ใช่
คงจะมาเหยียบมันก็เลยไป
ใช่
คนละทาง
อะไรนะ
นิกกี้ นิกกี้มาเหยียบมันก็เลยไป
ยิ่งถ้าถ้าถ้าโดนฝนนะยิ่งหนัก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น้องนุกดู
เดี๋ยวรอรถกับพี่เสือก็ได้จะได้ไม่ต้องวิ่ง
เดี๋ยวมันจะเต็ม
จะได้ไม่ต้องวิ่งไกล
พี่เฟื่องพี่เฟื่องต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทันฝน
ฝนนะคะ
ช่วยกันมัดช่วยกันขน
สู้สู้สู้เฮ้ยฝนรินมาแล้วแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
มาแล้ว เอาแล้ว
เร็ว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 
ป้าดามา
อุ้ยดินก็กิ้งลงมา
ป้าดามาพร้อมกับฝนปะเนี่ย
อ๋อ สงสัยฝนตามแม่ดามาบ่
ป้าดามาพร้อมกับฝนนะคะตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ
โอ้ยโมเฮ้ยโมเฮ้ย
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ฝนลินแล้วฝนลินแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ยกมาใส่เลยไหม
ลุ้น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 
มัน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 
มัดเหรอ
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาทันทัน
ได้อยู่ได้อยู่
เร็วเร็วอันนี้จะถือไปก่อน
เอาพี่เสือ
อันนี้จะถือไปก่อนรีบรีบ
action มาก
มาจับมาเลย เห็นไหมเยอะนะ
นึกว่าเล่นเกมปลดหนี้กันนะคะทุกคน
อย่าว่าไม่เยอะนะ
น่าจะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวประมาณไม่ถึงน่าจะไม่ถึงประมาณห้าก้อนค่ะ
ใกล้จะหมดแล้ว
แต่ตอนนี้คือฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ป้าดาสู้สู้แม่บุญถินสู้สู้ป้าดาสู้สู้แม่บุญถินสู้สู้
ทัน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 เอา
ทัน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 
ไปไปทันทัน
ไปแล้ว ไม่รอแล้ว
โชคดีมากที่เมื่อวานเราเก็บข้าวเปลือกที่เราฟาดใส่กระสอบเก็บ
อืม
เรียบร้อย
ไม่งั้นคงชุลมุนแน่นอนเนาะ
ใช่ไม่งั้นคงจะเปียกข้าวเปลือกแน่เลย
ต้องรีบเก็บเพราะว่า เอฟ ซี บอกอยู่ว่าฝนจะมาพายุจะมา
ใช่ใช่พายุเข้านะฮะ เห็นเขาบอกว่า ช่วงยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านี่นะฮะมีพายุเข้านะฮะทุกคน
ดีนะที่เรายังไม่ได้เกี่ยวข้าว
ไม่งั้นจะยุ่งกว่านี้เนาะ
ไม่งั้นเก็บไม่ทันแน่
อืม มามาใส่มา อันนี้รอบเดียวเลย ค่อยเข็นรถไปรอบเดียวเลยอันนี้
ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่
เก็บข้าวแข่งกับฝน
น่าจะเหลือไม่ถึงสิบก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ทัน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 นะฮะ
เร็วเร็วเร็ว
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะลงเม็ดมาเปาะแปะเปาะแปะปลอยๆนะครับ
เราก็เร่งนะคะดีนะแม่ดากลับมาทันเหตุการณ์พอดีใช่
มีคนช่วย
ป้าดามาพร้อมกับสายฝน
ใช
เออ่ หอบฝนมาด้วยเหรอดาด้า
เอาความเย็นมาฝากดอกดาวเรือง
โอ
อืม พอดี้เลยเราปลูกดาวเรืองเสร็จนะครับ
จ้า
ใช่
ก็จะได้ชุ่มฉ่ำ
จะได้รดน้ำไปเลย
เติบโตแข็งแรง ไวๆ
ยิ่งฝนตกนะมันเย็นมากเลยนะถึงแม้จะตกน้อยก็เย็น
อืมขอให้มันตกลงมาเนาะ
จ้าเพราะว่ามันเย็นมาจากอากาศ
สองมาสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เร็ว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 
เราจะนับถอยหลัง
เย
เร็วลุ้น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 ลุ้
นะคะ
้
นลุ้น
สิบ เก้าแปดเจ็ด
สี่โอ้หกห้าสี่
สี่
เอ๊
สาม
เสร็จพร้อมกัน
สอง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ๊
เล ย
นี่นะไป
ในที่สุดก็
ค่ะพี่เสือ
ไปอ่ะ
สำเร็จภารกิจนี้
มาแม่ดาแม่ดามาถือกล้องมา
ไวมากค่ะ
นี่นะคะก็
ภารกิจนี้นะคะสำเร็จแล้วนะคะ
แม่ถินแม่ดานะคะช่วยกันแบบเต็มที่เลย
ไป
หมดแล้วนะคะตรงนี้นะคะ
แล้วค่ะ
ถ้าเราเอาไว้นะคะฝนตกลงมาถ้าตกหนักนะคะก็จะท่วมข้าวได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเก็บข้าวไปอยู่บนที่สูง นะคะก็อยู่ในกระท่อมนี้ก่อน
กระท่อมนี้มันจะไม่เปียกว่าถ้าต้องเอาผ้ามาคลุมอีกแล้ว
นะคะ ต้องเอาผ้ามาคลุม นั่น
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาจริงๆเด้
แม่ดาเร็วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วฝนมาแล้ว
นี่นะคะแอดเสือก็กำลัง
ฝนมาแล
ขนข้าว้ขึ้นนะคะ
ว
ก็ต้องได้มีอันคุมเนาะ
ใช่มันต้องมีตัวคุมด้วยถึงจะดี
ใช่
เอาเมื่อวานเราเก็บไว้ตรงไหนเนาะ
มันไม่มีอ่ะ อันไหนแยงนั่นนะ
ผ้า
ตะข่ายนั่นนะ
อืม เดี๋ยวไปเอาเอาผ้ามาคลุมอีกก่อนนะ
มา เสือมาเร็ว มาถือมีดมาด้วย
ฮะโอเคโอเค <laughs>
มาอย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ชั่วคราวก่อน
เพราะมันอยู่ข้าง เพราะมันอยู่ข้างบนแล้ว
เออมันไม่เปียกหรอก
เดี๋ยว พี่ไปนะ
โอเคครับ
เอามีดมาด้วย
โอเค
โอ้มาแล้วอย่างหนักเลยอุ้ยวิ่ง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  โอ้โห กระเป๋าแม่ดาเอามาด้วย มาแล้วมาแล้ว โอ้วิ่ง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 
โอ้ ขี่รถหอบฝนตก
เอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ
โอ้
ที พี
โอ้
สกิน ทีพี
โอ้
ขี่รถมาถึงฝนตกเฉยเลยอ่ะ
Coffee ทีพีโกโก้นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู
โอ้
Channel ขอบคุณค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สรุปแล้วเราไม่เสร็จ
เสือลง
ไม่เสร็จใช่ไหม
โอ้เสร็จพอดีเรียบร้อยเป๊ะ คนมาพอดีเป๊ะ
พีลงจีน
โอ้ยฝนตกจริง
ลมเอ้ยลม
ขี่รถมาออกจากทางโอ้ยฝนตกจะเมื่อไปไหนแล้วไหนฝนมา
ไม่อยากจะออกมาทำไม
ยายก็เลยไม่รู้ว่าฝนตก
ตกหรือไม่ตกยายก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมาเวลานี้ปกติ
ที่ว่ากระตกใช่ไหมบ้าน
โอ้สมอชาแนล ร้านอยู่บ้านคนดู สองสามร้อยออกมาหาฝนตกเฉยเลย
วันนี้ฝนตก
ครบแล้วบอกเสือ
ไม่ได้ดูเลย
<laughs> สิบเอ็ดแล้วลงได้แล้วเนาะ
อ่ะของพี่เสือนะฮะทุกคนนะครับ
ตกนะคะ
โอ้โห
ไม่ถึงแล้วนะ
ลมแรงด้วยนะฮะนี่คือฝนตกแบบมีพายุนั่นเองเนาะทุกคนนะครับ